สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel YouTube ครับนี่ฮะผมมาเจอ ร้านเด็ดนะร้านนี้เขาแนะนำมาเลยนะครับ
แมวที่หลังบ้าน
นะครับแล้วก็เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดด้วยนะครับ
ถ่ายหลาย
ชื่อร้านอะไรเอ่ย
พรทิพย์อาหารป่า
พรทิพย์อาหารป่าเขาบอกว่าอย่าถ่ายตอนใส่ผงชูรสว่างั้น เดี๋ยวมันจะนัวเกินใช่ไหม มาดูหน่อยที่สีสัน
อันนี้ตำป่านะคะ
ตำป่าใช่ไหม
ค่ะ อันนี้เผ็ดค่ะ
โอ้นี่ใส่พริกกันขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ขนาดนี้นะคะ
โอ้ที่นี่เขาใช้สูตรพริกสดใช่ไหมไม่ใช่พริกแห้ง
พริกสดผสม
อันนี้ปลาร้า
พริกแห้งค่ะ
โอ้นี่ปลาร้า
ปลาร้า
ปลาร้านัวต้มเอง
ค่ะต้มเองค่ะ
แล้วหาปลาเองไหม
ปลาก็ไม่ได้หาค่ะ
ปลาไม่ได้หาเนาะ
มีคนหามาให้ค่ะ
อ๋อมีคนหามาให้นี่คนละโอ่งคนละโอ่งเลยนี่
ค่ะคนละโอ่ง
คนละถังคนละโอ่ง
ตำป่ากับตำกุ้งสดด้วยนะคะ
นี่ครับ
มะเขือเทศนี่ต้องหั่นแบบนี้เลยนะคะ
โอ้นี่ มะเขือราชินีเหรอ
ค่ะ
อ๋อมะเขือราชินีเนาะ อันนี้แหละมันสุดยอดเนี่ยอ่ะแล้วเขาไม่ใช้มะเขือเล็กที่ลูกเล็กที่คนอีสานกินเขามะเขือเปรี้ยวใช่ไหม
อ๋อนี่ไงคะมะเขือส้มค่ะ
ไหน เออมะเขือส้มอ่ะเออนี่มันต้องมีอย่างนี้ด้วย
ค่ะ
นี่มะเขือส้ม
อร่อยค่ะตัวนี้
โอ้นี่
ทำให้เข้มข้นอร่อย
ใช่
มะนาวเรา
นี่กำลังตำป่าใช่ไหมนี่ อันนี้ทำมากี่ปีแล้ว แม่ค้าเนี่ย หลายปีแล้วใช่ไหม
เปิดร้านได้13แต่ส้มตำเพิ่งมาบูม2 ปี
อ๋อปกติจะขายร้านอะไรแจ่วฮ้อนอะไรพวกนี้เหรอ
เป็นอาหารป่าค่ะ
อาหารป่าใช่ไหม นี่เสร็จแล้วนี่ อ๋อนี่เขาเรียกตำป่า
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าไหร่กันเนี่ย
50ค่ะ
ตำป่า50 บาทเออ นี่หอมปลาร้าเหรอนี่ขาประจำหรือเปล่าเนี่ย
ขาประจำ
ขาประจำเลยเนาะ นี่อันนี้กินกี่คนครับเนี่ย
กิน2 คนค่ะ
สองคนเหรอโอ้ยแซ่บหลาย <laughs> แซ่บนัวแซ่บนัว
ได้ไลฟ์สดไหมคะ
อ๋อนี่ลูกค้าเขาโทรมาสั่งก็มีเนาะเนี่ย
ใช่ค่ะส่วนมากโทรสั่งค่ะ
อ๋อส่วนใหญ่โทรสั่งนี่ไงแล้ว
เป็นออเดอร์อย่างนี้เลยค่ะ
ไหนอ๋อแบบนี้เหรอ
เป็นแบบเต็มไปหมดเลย
อ๋อเป็นออเดอร์ มีพวก LINE MAN GrabFood อะไรไหม
มีค่ะ
อ๋อยังมีเหมือนกันเหรอ
กุ้งสดของแผง มีหลายหลายหลายตำเลยนะ ของน้อง
ตามอย่างแม่มะ
คือหลายหลายมาซ้ำผลมา
ไปไหม
ตำตีนไก่ตำลาว เลือก แม่ตำ
ตำตีนไก่อ๋อมี
ปูปลาร้าให้น้องเสื้อลายก็ได้ค่ะ
ตำตีนไก่ตำราว
ปูปลาร้าก่อนจ้ะ
นี่ดูพริกซะก่อน
คนละแก้วก่อน ตีนไก่ เดี๋ยวตำลาวก่อนอันนี้เป็นตำลาวนะคะ
ครับ ตำราว40เหรอ
ค่ะตำลาว40
ตำราว40 บาทเท่านั้น ที่ร้านนี้ต้องมี2ครกนะไม่งั้นไม่ทันลูกค้านะครับ
ใช่ค่ะ ตำสองคนค่ะ
ค่ะ
ไปดูหน่อยได้ไหม โอ้โห พริกนี่ใส่แบบ ไม่กลัวเลยไม่กลัวเลยเนาะ
แล้วแต่ลูกค้าสั่งเผ็ดกลางเผ็ดมากค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้าจ้า
นี่จะเป็นตำป่า
ตำป่า
ขายดีสุดก็ตำ
ขายดีสุดก็ตำป่า
ใช่ค่ะ
อ๋อขายดีสุดตำป่า
เหลาทะเล
ครับ
ครับ
ตำตีนใส่ได้ยัง
ยัง
เดี๋ยวตีนใส่
โอ้มีตำตีนไก่เดี๋ยวมาดูนะครับ
ค่ะ
ตำบาทาไก่ <laughs>
ป่าเจอตีนก็มีนะคะป่าเจอตีน
จริงเหรอ
ร้านเรามีเมนูเยอะ
เจอตี
เมนูนั้นจริงเหรอ
มีค่ะ
เขามันชื่อป่าเจอตีนจริงๆเหรอ
จริงค่ะ
โอ้
ตำป่าเจอตีน
เมนูจะอยู่ข้างล่าง หลายๆเมนู
เมนูตำป่าเจอบาทา
พวกแซลมอนแช่ปลาร้าอะไรอย่างนี้ก็มี
อ๋อ
ไหนา
ไปนา
คอหมูหมูกรอบ หอยนางรม
คอหมูแช่น้ำปลาร้า
อัน
ก็จะ
นี้ถังหนึ่งใช้หมดไหมเนี่ยปลาร้าเนี่ย
หมดค่ะ
หมดเลยเนาะ อ๋อ
วันหนึ่งก็จะอยู่สองถังนี่แหละค่ะคนละถัง
คนละถังเนาะ
ค่ะ
แม่ค้ากินเองเหรอ
ปรุงเองค่ะ
<laughs> นึกว่าแม่ค้ากินหมด
แม่ค้าก็กินเองทุกวัน
จริงเหรอ แม่ค้าตำเองกินเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตำตีนไก่
นี่ตำบาทาไก่
ไหนละยายตีนไก่
นี่ไง เอากระมังให้คุณเราไม่ใช่
ตำบาทาไก่
<laughs>
เอาโยงให้คนเบิ้งตีน
ตำบาทาไก่
ยกให้เบิ้งแน่ตีนนั่น
ตีนดูตีนยั่วๆค่ะละลายในปาก
บาทาบาทา
ละลายใน
ละลายในปากเลย
เปื่อยเปื่อยๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ แสดงว่าต้มไว้ตั้งแต่เมื่อวาน
ต้องตุ๋นก่อนค่ะ
ต้องตุนก่อน
<laughs> อ๋อต้องตุ๋นก่อน
ไม่งั้นไม่
ค่ะ ขายไม่ได้
ไม่ได้เปื่อยนะเนี่ย
ไม่มี
จะคาวเนาะ
เออ อ๋อต้องตุ๋นยาจีนตุ๋นอะไรแบบนี้
จ้า
ใส่เครื่อง
อันนี้ได้แล้วละ พอดี
โอ้ พริกสดยั่วๆเลยนี่ชอบมากมะเขือนี้น่ากิน ไอ้ขาวๆนี่คือน้ำตาลนะฮะ ใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ <laughs> ผงนัวผงนัว
น้ำตาล น้ำตาล
น้ำตาลนัวไง ถ้าคนประเทศลาวเรียกผงนัวใช่ไหม
ใช่
ผงนัวนะฮะ ตำหอยเหรอ
เหลาหอยแครงค่ะ
เราหอยแครง
ค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่อุ้ยหอยแดงด้วย สวยสวยสวย
เนี่ย
จัดเลย นี
แค่แบบนั้นเลยนะ
่
ใส่หลายๆใช้อากาศน้ำเนี่ย นี่ทำน้ำเตะสองตัว
มีค่ะ
เราหอยแครงราคาเท่าไหร่ครับ
120ค่ะ
อ๋อถ้าเป็นทะเลเป็นหอยแครงนี่ 120
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นเหลาเราไม่ใส่เส้นมะละกอ
อ๋อถ้าก็เราไม่มีเส้นอ่ะ นี่ครับน่ากินมาก
หนูว่าตำยังก็ลูก ตำลาว
ตำราวตำราว
เผ็ดไหมคะ เผ็ด
ให้อีกแล้วป่ะให้อีก
อันนี้น้ำตาลพริกนี่ดูดิ
พริกค่ะ
โอ้ถ้าเขาว่าเผ็ดนิดหนึ่งทัพพีเลยเหรอ
ค่ะ
โอ้
ถ้าเผ็ดกลางนี่ครึ่งค่ะ
ถ้าเผ็ดกลางครึ่งทัพพี
ทางร้านจะไม่นี่ค่ะ
ไม่หวงพริกเหรอตอนนี้พริกแพงไหม
ค่ะไม่
พริกโลเท่าไหร่ตอนนี้
แพงก็ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> แพงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ค่ะ
ใส่ให้ลูกค้าเต็มที่เลย
ตามใจลูกค้า
ตามใจลูกค้าเนาะ นี่ดูเส้นซะก่อน
ค่ะเส้นมะละกอ
อ๋อ แล้วทางอีสานนี่เขาจะสับเส้นใหญ่นิดนึงเนาะ
จ้ะ
เส้นมันจะสับเป็นแล้วก็ฝาน
ถ้ามันเป็นฝอยๆมันจะไม่
ใช่ถ้าขูดก็ไม่อร่อยเนาะ
ค่ะ
เออนี่ที่อีสานนี่เขาจะไม่ขูด
จ้ะ
40 40ใช่ไหม
ค่ะ ตำลาว
ตำราว40 บาท
ที่หลาไม่ยังเลยครับ
40 บาทเท่านั้นตำราว
ตำอะไรนะตำขนมจีน
ตำขนมจีนเผ็ดน้อย
ตำข้าวปุ้น
จ้ะอันนี้
ตำซั่วข้าวปุ้น
ตำขนมจีน
อ๋อตำขนมจีนไม่มีเส้นเหรอ
มีแต่เส้นขนมจีน
อ๋อเป็นเส้นขนมจีน
คนอีสานเขาจะบอกว่าตำซุปเล็ก
อ๋อตำซกเล็กเหรอโอเครู้เรื่อง
แต่ตำตัวเนี้ยตำขนมจีนค่ะ
ตำซกเล็ก ตำขนมจีน
จ้ะ
อะไรนะ
กุ้งสด ตำซกเล็กตำขนมจีน
อันนี้ตำขนมจีน
ตำขนมจีน
ค่ะ นี่ขนม
ราคายังไงครับเนี่ย
40ค่ะ
40เหมือนกัน โอ้สีสัน
อันนี้เผ็ดน้อย
อันนี้เผ็ดน้อยเหรอโอ้พริกเต็มเลย
มันก็ติดครกอยู่
40 บาท อันนี้ต้องไปแอบดูดเนาะ ไปแอบดูดคนเดียว
ต้องกินคนเดียว
ใช่บางทีดูดไปกระเด็นเข้าตามั้ง
จ้า
<laughs> แสบเลย นี่
ตัวนี้ตำเลยนะตำซั่ว
นี่
ชอบผูปลาร้า
ซั่วปูปลาร้า
ชอบปลาแดก
ชอบ ปลาแดกปลาร้า อืม ใส่ปูนาด้วย
ปูนาค่ะเป็นซั่วปูนา
อ๋อซั่วปูนา
ปูนาดอง
ปูนาดอง นี่ใส่เข้าไป
ค่ะ ต้องมาเห็นตอน นั่งกินเนาะ
อ๋อใช่
ใส่ถาดจะน่ากินเวลาที่
เขามีส้มตำถาดด้วยเหรอ
มีค่ะ ตำถาดตำอะไรมีหมด
อ่า ตำกุ้งสด
มาจากไหนคะเนี่ย
อ๋ออยู่แถวนี้แหละครับ
ปลาแดก
ปลาแดกปลาแดก
แดกปลาร้า สาวคนนั้นที่เป็นตู้
ตำกุ้งสด ใส่มะละกอด้วย
จ้า
เส้นจะหมดแล้ว
ไม่หมดค่ะแผนกสับมะละกอ
อ๋อมีแผนกด้วยใช่ไหม
ค่ะ แผนกทำทะเลก็ต่างหากสับมะละกอ
อ๋อ ตำกุ้งสด อ๋อทุกครกนี้ต้องโรยกระถินให้ใช่ไหม
<laughs> ค่ะก็โรย แล้วแต่
อ๋อ น่ากินมากร้าน พรทิพย์ใช่ไหม
พรทิพย์อาหารป่าค่ะ
พรทิพย์อาหารป่าตอนนี้มาเน้นทางส้มตำยำแซ่บแล้ว <laughs> นะครับอย่าลืม กดติดตามด้วย
แซ่บเวอร์ปากเจ่อค่ะอยู่นี่
อ๋อแซ่บเวอร์ปากเจ่อเนาะอย่าลืมมากินกันนะครับร้านนี้รับประกันว่าเด็ดนะน้ำปลาร้านัว